ไม้สีเข้าเลย
ครับ
แล้วทางรุมมันเห็นดำหมดแล้วนะ บ่เห็นนั่น
อ่าน้ำเมื่อนี้ตกแห้งบ่ฝนน่ะ
ต้องไปเมื่อกี้นะ
ตกหยุดตกหยุดอยู่นี่บ่ครับ
เมื่อคืนเนี่ยมันคักแต่ว่าเมื่อเมื่อเว้นเนี่ยมันแทบ
อันแทบนั้นลงไปห้านั่นหมดแล้วอยู่ไฮโซไฮนี่แหละ
เอาดีๆ มันตายเลยนี่นะ มันบ่ปล่อยน้ำมันบ่เข้าน้ำบ่จักอ่างแดงยังยังกัน
ปะเบิดบ่เนี่ย
มันระวังมันบ่ปล่อยยามันก็เล่นตามทาง
ตามจริงเนี่ยห้วยนี่
คนตกมันจะตะกานี่ ขันห้ามือนี้มืออื่นบ่ลดแล้วมันก็แล้วคนมาจ้าบ่
แม่นแล้ว
มันก็ได้
อ่ะตาอ่ะฝนเมื่อคืนฝนตกมาตอนไหนครับ
ประมาณตีสาม
ตีสามหนัก ตกหนัก
ครับตกหนักเลยตีสาม
อ๋อแล้วแล้วน้ำที่มันมันท่วมมาเนี่ยก็คือล้นสปริงเวย์
ล้นสปริงเวย์
ครับแล้วมันก็มาท่วมที่นา
ครับ
นาตรงจุดนี้ดำดำเรื่อง
จุดนี้ดำเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถ้าเกิดแช่กี่วันข้าวตาย
โอ้ยสามวันเสร็จเลย
สามวันก็คือเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดเลย
อืมก็คือทางชลประทานเขาไม่ได้ปล่อยน้ำไม่ได้อะไรเนาะ
ไม่ได้ปล่อยเลย
แต่ตามจริงน่าจะปล่อย
มันมันฝนธรรมชาติอะ
ครับ อืม ประมาณกี่ไร่ครับที่ที่ถูก
ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดไร่นั่นแหละที่มันท่วมเนี่ย
ครับ
ท่วมหมดเลยที่ดำไว้นะ ดำเสร็จเมื่อวานน่ะ
ครับ ถ้าเกิดเกินสามวันคือเรียบร้อย
ครับสามวันนี้ ได้หาไอ้ข้าวมาลงใหม่
อืม แล้วมันมันขึ้นเรื่อยๆไหมครับน้ำ
ครับตอนนี้มันอยู่ตัว
อ๋อเริ่มทรงตัวเนาะ
ครับ
แล้วคาดว่าวันนี้ฝนมาอีกไหม
โอ้ยถ้ามาก็เสร็จอีกแล้ว
ไม่น่าจะเหลือใช่ไหมครับ
ครับต้องมาแน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่าตอนตอนเย็นนี่แหละ สามโมง
อืม
แต่ว่ามาก่อนแล้วไปหนหนึ่งแล้ว
ครับผม